สวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะวันนี้เรามีหมอนทอง แก่จัดมากอ่าดูยังไงว่าแก่จัดมากนี่ซูมเข้าไปใกล้ๆ เห็นไหมครับ ว่าขั้วของลูกที่อยู่ข้างๆเนี้ย หล่นไปละ เห็นรอยหล่นไหมฮะปริงยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ ปริงที่หลุดไปนี่ยังใหม่ๆอยู่เลยเห็นชัดไหมฮะ นี่คือกิ่งลูกที่แก่จัดมากนะครับหมอนทองที่แก่จัดเนี่ยสังเกตอีกอย่างง่ายๆเลยเนี่ยปลายกิ่งก็จะแห้งนะครับปลายกิ่งเนี่ยใบจะหลุดร่วง เป็นสัญญาณบอกนะว่าเนี่ยแก่มากเลยนะครับอร่อยแน่นอน นี่ไงครับ ลูกข้างๆนะครับลูกข้างๆที่ว่าหล่นลงมาเนี่ยนะฮะเห็นไหมสังเกตเนี่ย ตรงปริงเนี่ยฮะยังใหม่อยู่เลยนะครับยังใหม่เพิ่งหล่นมานะครับ แก่จัดมากนะครับลูกนี้สุกรับประทานได้เลยเนื้อกำลังพอดีเลยครับเนี่ยฟังเสียง อ่าเสียงกำลังเริ่มหลวมนะครับเริ่มหลวมแบบนี้ บอกว่าแบบกำลังน่าทานมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะผ่าให้ดูนะครับว่าเนื้อรสชาติเป็นยังไงนะครับ อ่านะครับตอนนี้เราก็จะมาเริ่มผ่าทุเรียนกันนะครับเนี่ยลองเพื่อนๆลองฟังเสียงดูสิครับว่า น่าเสียงมันกำลังหลวมพอดีเลยนะครับเรียกว่ากำลังน่าทานเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับเรามาเริ่มผ่าทุเรียนกันนะครับ นะฮะเราจะเลาะด้านข้างก่อนนะครับเลาะดำเรียกว่าร่องพูนะครับร่องพู เนี่ยนะฮะเห็นไหมร่องพูนะครับ แทงเข้าไปนะฮะ ใช้มีดปลายแหลมเนี่ยนะครับ ใช้มีดปลายแหลมเนี่ยแทงเข้าไปในร่องพู แล้วก็แทงไปอีกร่องนึงนะครับที่อยู่ติดกัน นะฮะแทงในร่องพูเหมือนกัน นี่นะครับ ก็จะสามารถ งัด นะครับ อ่างัดออกมาได้แล้วนะครับ นะครับ ทีนี้นะทีนี้เพื่อนๆเห็นไหมครับว่า ทุเรียนเนี่ยครับ เขาเรียกว่า จะมีเส้นกลางพูนะครับจะมีเส้นกลางพูเนี่ยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเส้นกลางพู ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาปรีดนะครับใช้มีดนะฮะปรีดตามเส้นกลางพูนี้ไป นะครับ พอปีตามเพื่อนกลางภูแล้วครับ แล้วก็เริ่มแงะนะครับ เริ่มนี่ ใช้มีดนี่แหละครับ แงะทุเรียนออกมานะครับ แงะพูทุเรียนออกมา นี่ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูทางนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะได้เป็นเนื้อทุเรียนหมอนทองสวยๆนะครับ กำลังน่าทานเลยเชียว นี่นะครับ เนื้อทุเรียนหมอนทองสวยๆนะครับ กำลังน่าทานมากนะครับ เม็ดแรกนะครับ เม็ดแรกของปีนะครับ เม็ดแรกของฤดูกาลนี้ เดี๋ยว คนนี้เลยนะครับ นั่งรออยู่แล้วนะครับ <laughs> น้องอ่าว น้องอ่าวจองเม็ดแรกนะครับ อันนี้น้องอ่าวบอกขอจองเม็ดแรก อ้าวนะครับ งั้นเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ให้น้องอ่าวเนี่ยจัดการเม็ดแรกกันก่อนนะครับ น้องอ่าวบ๊ายบายทุกคนหน่อย ครับผม